สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธันวา จีรัตน์พัชรากุล อายุรศาสตร์ทั่วไปประจำโรงพยาบาลสิริโรจน์ครับ และก็เป็นที่น่าตกใจครับ ว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เรื้อรัง มักจะเป็นคนไข้ที่ไม่ทราบว่าตัวเองมีภาวะติดเชื้อนำมาก่อน ทำให้พบว่าตอนเป็นเนี่ยเป็นโรคที่เป็นตอนรุนแรงแล้ว มาเจอหมอตอนที่คนไข้เนี่ยมีภาวะตับแข็ง และก็มีมะเร็งตับขึ้นมาแล้ว โดยพบว่าในผู้ชายไทยเนี่ยสาเหตุสำคัญของการเกิดมะเร็งตับ ก็คือเกิดจากการที่มีการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี นำมาก่อน เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความสำคัญของการที่จะรีบตรวจ เพื่อที่จะได้พบว่าคนไข้เนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบ บี หรือ ซี มาก่อนหรือเปล่า บุคคลกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ได้แก่กลุ่มคนที่มีการใช้ยาใช้สารเสพติดผ่านทางการฉีดเข้าผิวหนัง กลุ่มคนที่มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี infection กลุ่มคนที่มีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่เป็นพาหะหรือติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี อยู่ก่อนแล้ว เราจึงแนะนำว่าสำหรับกลุ่มคนที่มีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าว ควรจะต้องมีการตรวจเร็ว เพื่อรู้ว่าตัวเองติดเชื้อหรือไม่ หากพบว่ายังไม่ติดเชื้อ มีวัคซีนสำหรับการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ที่จะช่วยสามารถลดการติดเชื้อได้ ถ้าหากมีการติดเชื้อแล้ว จำเป็นจะต้องรีบรักษาโดยเร็ว เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ รักษาได้ ในปัจจุบันสำหรับไวรัสตับอักเสบชนิด บี ยังไม่มียาที่จะสามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่มียาที่จะช่วยชะลอการดำเนินโรคจากให้ไม่ให้เป็นตับแข็ง และก็ไม่ให้เป็นไวรัสไม่ให้เป็นมะเร็งตับได้ สำหรับไวรัสตับอักเสบซีในปัจจุบันเป็นที่โชคดีที่เราพบว่าสามารถมีการรักษาให้หายขาดได้ครับ